ย้อนคำทำนาย เรื่อง พระชายาห้าพระองค์ คำทำนายราชวงศ์ มีพระเกจิสายปฏิบัติท่านหนึ่ง ท่านก็มีชื่อเสียงมากในยุคนั้น ท่านได้มีการทำนายไว้ วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า โดยว่าจักมีพระชายาทั้งหมดสี่พระองค์ ถ้าสี่ดีก็ไม่มีห้า เพราะว่าเป็นคู่กรรมคู่บารมี ส่วนคนที่ห้าจักมาไวไปไว พระเกจิได้ทำนายไว้ดังนี้ คนที่หนึ่งสมพระชาติที่กำเนิด คนที่สองมีบุตรมาก แต่บุญวาสนาไม่นำทรง คนที่สามมาที่ไหนกลับไปที่นั้น คนที่สี่คู่ครองจักรพรรดินั่งแผ่นดิน คนที่ห้าผู้นำศิวิไลจักมาไวและไปไวจนไม่ทันได้ตั้งตัว ท่านผู้ฟังเคยได้ยินคำทำนายเรื่องนี้หรือไม่ พระชายาห้าพระองค์ ในสมัยหนึ่ง ที่พระชายาท่านหนึ่งโดนปลด แล้วก็มีคนได้หยิบยก เอาคำทำนายนี้มาปลอบใจตัวเอง ว่าท่านจะได้กลับมา ตอนนั้น พูดได้เลยว่า คนที่สี่กับคนที่ห้านี้ มีแววจะแม่นจริงๆ นั่นก็คือมีพระเกจิสายหนึ่ง มีชื่อเสียงในยุคนั้น ได้มีการทำนายไว้ พระเกจิได้ทำนายไว้ดังนี้ ความจริงที่ทุกคนควรได้รู้ ลำดับที่หนึ่งท่านกล่าวว่า สมพระชาติที่กำเนิด เพราะท่านนี้จักเป็นพระราชวงศ์คงอยู่นาน แม้การเวลาจักแปรเป็นไปสักเท่าใดก็ตาม จักอยู่ด้วยกันระยะหนึ่ง เพราะมีบุญวาสนาทั้งสองพระองค์มีเท่ากัน ลำดับที่สองท่านกล่าวว่า มีบุตรมาก แต่บุญวาสนาไม่นำทรง เพราะจักเป็นคนที่รักมากที่สุด ในทั้งห้าพระองค์ แต่จักโดนกีดกันหลายอย่าง และผลกรรมที่ทำไว้จะมีบุตรสี่คน เราคิดว่าข้อนี้ยังไม่ค่อยตรงค่ะ เพราะท่านมีบุตรห้า ลำดับที่สาม ท่านกล่าวว่า มาที่ไหนกลับไปที่นั้น พระองค์นี้จักมีบุญมาก และวาสนาที่ได้กระทำร่วมกันมา ตั้งแต่ชาติปางก่อน และจักเป็นคนที่พระองค์ ที่ทรงเมตตามากที่สุดด้วย ผลบุญนั้นจักได้กลับมาอีกครั้ง หรือไม่ได้กลับมา ก็ขึ้นอยู่ตามบุญ และวาสนา ถ้าหากกลับมาแค่ในเวลาช่วงหนึ่งเท่านั้น ลำดับที่สี่คู่ครองจักรพรรดินั่งแผ่นดิน จักเป็นผู้มีบุญและบารมีมาก จักได้นั่งแผ่นดินคู่บารมี วาสนาสูงเด่น และจักเป็นผู้ทั้งปกป้องและหนุนนำ สมกับวาสนาราชินีสยาม บุญวาสนาจะค่อยเป็นค่อยไป ดังดอกไม้ผลิ แต่ไม่อาจจะเทียบเท่าบุญญาธิการองค์กษัตริย์ พึงต้องหาหนึ่งชีวิต และหนึ่งพืชเพื่อสิริมงคล ลำดับที่ห้าท่านกล่าวว่า ผู้นำศิวิไล จักมาไว้ และไปไว้จนมิทันได้ตั้งตัว เพราะมิอาจ จะสู้บุญญาธิการองค์กษัตริย์สำหรับบุคคลที่ห้า อาจจะมิเกิดก็ได้ เพราะมีแต่วาสนา ไม่มีบุญบารมี ส่วนลำดับที่สี่ที่ห้านั้น ท่านอธิบายว่า ถ้ามีสี่ดีอาจจะไม่มีห้า เพราะมีแต่วาสนา แต่ไม่มีบุญบารมี และขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณ ไม่ใช่ต้องการให้งมงาย แต่เอามาแบ่งปันให้ได้ลองฟังดู การแบ่งลำดับชั้นพระอัครมเหสี แห่งราชวงศ์จักรี กรุงรัตนโกสินทร์ ขออนุญาตนำเสนอการแบ่งลำดับชั้น พระอัครมเหสีแห่งราชวงศ์จักรีไทย แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ในทุกรัชกาล มาให้ความรู้แก่ผู้ฟังทุกท่าน ให้ได้รู้ถึงประวัติศาสตร์แห่งราชวงศ์จักรีให้มากขึ้น พระภรรยาของพระเจ้าแผ่นดิน ตามโบราณราชประเพณี เมื่อเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ จะนาโปรดเกล้า สถาปนาพระอิสริยยศ พระภรรยา ให้มีพระอิสริยยศฐานันดรศักดิ์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ โดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้จัดลำดับพระกิตติยศ แห่งพระภรรยาเจ้า และบาทบริจาริกาดังนี้ พระภรรยาเจ้า พระภรรยาเจ้าหมายถึงภรรยาของพระเจ้าแผ่นดิน ที่มีพระกำเนิดเป็นเจ้า ซึ่งตามกฎมนเทียนบาน ว่าโดยพระฐานันดรศักดิ์ ของพระภรรยาเจ้า ได้กำหนดไว้ว่ามีสี่ขั้น คือพระอัครมเหสี พระมเหสี พระราชเทวี และพระอัครชายา พระอัครมเหสีเป็นพระอิสริยยศ พระภรรยาเอกในพระเจ้าแผ่นดิน หรือเป็นพระมารดาขององค์รัชทายาท ในอดีตนั้น พระอัครมเหสีมีคำนำพระนาม แตกต่างกันแล้วแต่รัชสมัย อาทิ กรมหลวง บาทบริจา ในสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี สมเด็จพระนางเธอสมนัสวัฒนาวดี พระนางนาถบรมอัครราชเทวี ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นต้น บาทบริจาริกา บาทบริจาริกาหมายถึง ภรรยาที่เป็นสามัญชน ของพระมหากษัตริย์ พระมหาอุปราชและเจ้าฟ้า คือมีฐานันดรตั้งแต่หม่อมราชวงศ์หญิงลงไป โดยมีคำนำหน้านามว่าเจ้าจอม โดยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงอธิบายไว้ในหนังสือศาสตร์สมเด็จว่า เมื่อแรกใช้นำหน้าประกอบการเรียกพระสนมที่เป็นคนโปรดว่า จอมพระสนม หรือเจ้าจอมพระสนม แต่เวลาพูด จะย่อตัดคำว่าพระสนมออกเหลือเพียงจอมหรือเจ้าจอม และหากรับราชการ จนมี พระราชโอรสหรือพระราชธิดา จะได้เลื่อนเป็นเจ้าจอมมารดา โดยบาทบริจาริกามีลำดับชั้นสี่ชั้น คือพระสนมเอก พระสนม เจ้าจอม และนางอยู่งาน การแบ่งลำดับชั้นพระอัครมเหสี สมเด็จพระอัครมเหสี หรือพระมเหสีเอก ผู้เป็นใหญ่เหนือพระมเหสีอื่นๆทั้งปวง มีลำดับชั้นดังนี้ สมเด็จพระ พระบรมราชินีนาถ เป็นตำแหน่งพระอัครมเหสี หรือพระราชินี และเคยดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เป็นตำแหน่งพระอัครมเหสี แต่ไม่เคยดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน สมเด็จพระราชินี พระอัครมเหสีในพระเจ้าแผ่นดินที่ยังไม่ผ่านพระราชพิธีบรมราชาภิเษก สมเด็จพระบรมราชเทวี เป็นตำแหน่งพระอัครมเหสีในสมัยรัชกาลที่ห้า ก่อนมีการสถาปนาตำแหน่งพระบรมราชินีนาถขึ้นมา เมื่อมีตำแหน่งพระบรมราชินีนาถแล้ว ก็ไม่มีการสถาปนาพระอัครมเหสีในตำแหน่งพระบรมราชเทวีอีก เสมอด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระอัครราชเทวี เป็นตำแหน่งพระอัครมเหสีอีกตำแหน่งหนึ่ง พระนางเจ้าพระบรราชเทวี เป็นตำแหน่งพระมเหสีลำดับที่สอง พระนางเจ้าพระราชเทวี เป็นตำแหน่งพระมเหสีลำดับ พระนางเธอหรือพระนางเธอ เป็นตำแหน่งพระมเหสีลำดับที่สี่ พระอัครชายาเธอ เป็นตำแหน่งพระมเหสีลำดับที่ห้า พระวรราชชายา เป็นตำแหน่งพระมเหสีลำดับที่หก พระราชชายา เป็นตำแหน่งพระมเหสีลำดับที่เจ็ด เจ้าคุณพระ เป็นตำแหน่งพระสนมเอก เจ้าคุณจอมมารดา เป็นตำแหน่งพระสนมเอก เจ้าจอมเป็นตำแหน่งพระสนมเอก พระสำหรับพระสนมเอกในรัชกาลที่หก เจ้าจอมมารดา เป็นตำแหน่งพระสนม เจ้าจอมเป็นตำแหน่งพระสนม และสุดท้ายจอมมารดา เป็นตำแหน่งพระสนม ความหมายและลำดับชั้นพระภรรยาเจ้าในประวัติศาสตร์คำนี้ไม่ได้หมายรวมถึงพระสนม พูดได้ว่าช่วงนี้คนไทยกำลังสนใจเกี่ยวกับพระภรรยาของพระมหากษัตริย์ มีการเผยแพร่ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้กันแพร่หลาย ซึ่งหนึ่งข้อมูลที่ได้รับความสนใจอย่างมากนั่นก็คือ ลำดับชั้นพระภรรยาของพระมหากษัตริย์ โดยมีการใช้คำว่าพระภรรยา อธิบายลำดับขั้นพระภรรยาทุกขั้น ซึ่งเป็นการใช้คำที่ไม่ตรงตามความหมายของคำว่า พระภรรยาเจ้า ในประวัติศาสตร์ ข้อมูลในประวัติศาสตร์คือคำว่า ภรรยาเจ้า เป็นคำที่มีในกฎมนเทียนบาน หมายถึงพระภรรยาของพระเจ้าแผ่นดิน ที่มีชาติกำเนิดเป็นหม่อมเจ้าขึ้นไป พูดให้เข้าใจง่ายก็คือ พระภรรยาที่เป็นเจ้ามาตั้งแต่กำเนิด ไม่ได้นับพระภรรยาที่เป็นสามัญชน และมีข้อยกเว้นพิเศษกรณีที่ ไม่ใช่เจ้าในราชวงศ์จักรี แต่เป็นเจ้าในราชวงศ์อื่น ตัวอย่างเช่น เจ้าดารารัศมี พระราชชายา ในรัชกาลที่ห้า ซึ่งชาติกำเนิดเป็นเจ้าในราชวงศ์ฝ่ายเหนือแห่งเชียงใหม่ นอกจากกฎเกณฑ์ดังที่กล่าวไปแล้ว พระภรรยาเจ้า ยังแบ่งเป็นพระภรรยาเจ้าชั้นลูกหลวง หมายถึงเป็นพระราชธิดาของพระเจ้าแผ่นดิน และพระภรรยาเจ้าชั้นหลานหลวง คือเป็นพระราชนัดดาของพระเจ้าแผ่นดิน พระฐานันดรศักดิ์ของพระภรรยาเจ้า ตามกฎมนเทียนบาน ว่าด้วยพระฐานันดรศักดิ์ ของพระภรรยาเจ้าแต่เดิม ซึ่งรับพื้นฐานมาจากลัทธิฮินดู มีสี่ขั้นดังนี้ ขั้นที่หนึ่งพระอัครมเหสี ขั้นที่สองพระมเหสี ขั้นที่สามพระราชเทวี ขั้นที่สี่พระอัครชายา พระอิสริยยศของพระอัครมเหสี ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ห้า ทรงริเริ่ม นำเอาแบบอย่างที่จะสถาปนา พระอิสริยยศ ของพระอัครมเหสี ในความหมายแบบตะวันตกเข้ามาใช้ในประเทศไทยอย่างมีกฎเกณฑ์ ซึ่งในสมัยรัชกาลที่ห้า พระฐานันดรศักดิ์พระมเหสีเทวีมีทั้งหมดห้าลำดับคือ ลำดับที่หนึ่งพระบรมราชินีนาถ ลำดับที่สองพระบรมราชเทวี ลำดับที่สามพระราชเทวี ลำดับที่สี่พระอัครชายาเธอ และลำดับที่ห้าพระราชชายา ส่วนพระสนมเอกและพระสนม เป็นพระภรรยาที่มีชาติกำเนิดเป็นสามัญชน ไม่ได้นับว่าเป็นพระภรรยาเจ้า มีสองลำดับขั้นได้แก่หนึ่ง พระสนมเอก ได้รับบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าคุณพระ เจ้าคุณจอมมารดา และเจ้าจอมพระ ลำดับขั้นที่สอง พระสนม ได้รับบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าจอมมารดา เจ้าจอม และจอมมารดา พระภรรยาเจ้าเก้าพระองค์ในรัชกาลที่ห้า รัชกาลที่ห้าทรงมีพระภรรยาเจ้าเก้าพระองค์ เรียงลำดับตามปีพุทธศักราช ที่ทรงมีพระประสูติการ พระราชโอรส หรือพระราชธิดาดังนี้ พระเจ้าพี่นางเธอ พระองค์เจ้า ทักษิณชา นราธิราชบุตรี ชั้นลูกหลวงทรงเป็นพระราชธิดา ในรัชกาลที่สี่ พระอัครชายาเธอ พระองค์เจ้าสวภานารีรัตน์ ชั้นหลานหลวงทรงเป็นหลานปู่ ในรัชกาลที่สาม พระอัครชายาเธอ พระองค์เจ้าอุบลรัตนนารีนาถ ชั้นหลานหลวง ทรงเป็นหลานปู่ ในรัชกาลที่สาม พระนางเจ้า สุขุมานมาลสี พระราชเทวี ชั้นลูกหลวง ทรงเป็นพระราชธิดา ในรัชกาลที่สี่ สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวี ชั้นลูกหลวงทรงเป็นพระราชธิดา ในรัชกาลที่สี่ สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระบรมราชเทวี ชั้นลูกหลวงทรงเป็นพระราชธิดา ในรัชกาลที่สี่ สมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรี พระบรมราชินีนาถ ชั้นลูกหลวงทรงเป็นพระราชธิดา ในรัชกาลที่สี่ พระอัครชายาเธอ พระองค์เจ้า สายสวลีภิรมย์ ชั้นหลานหลวง ทรงเป็นหลานปู่ในรัชกาลที่สาม และลำดับสุดท้าย เจ้าดารารัศมีพระราชชายา ไม่ได้ทรงเป็นลูกหลวง หรือหลานหลวง แต่ทรงเป็นพระราชธิดา พระเจ้าอินทวิชยานนท์ แห่งนครเชียงใหม่ ส่วนการใช้คำว่าพระภรรยาเจ้าในยุคปัจจุบัน ที่หลายแหล่งข้อมูลนับรวมพระภรรยา ของพระมหากษัตริย์ทุกชั้น รวมถึงพระสนมเอก และพระสนมนั้น สันนิษฐานว่าคงจะเกิดจากความเข้าใจว่า เจ้าที่อยู่ในคำว่าพระภรรยาเจ้า หมายถึงพระภรรยาของเจ้าผู้เป็นพระสวามี แต่ในประวัติศาสตร์คำว่าเจ้า ที่อยู่ในคำว่าพระภรรยาเจ้า หมายถึงพระภรรยา ที่มีชาติกำเนิดเป็นเจ้า